ถ้าอยากจะลองเป็นคนเก๋ๆลองมาดูทางนี้ ลองมาเที่ยวในที่เก๋ๆ แน่นอนเรากำลังพูดถึงเมืองไทย เที่ยวเมืองไทยนี่แหละเก๋สุด แล้วถ้าจะให้เก๋เข้าไปอีกก็ต้องเที่ยวภูเก็ต รับรองได้เลยว่าคุณจะได้พบกับที่พักเก๋ๆ แล้วใครที่ชอบความหรูหราแบบนี้ล่ะ พอไหม โปรแกรมเที่ยวแบบเก๋ๆ ที่กินก็ต้องเก๋
ใหญ่มาก
แล้วสำหรับใครที่ชอบช็อปภูเก็ตก็มีไม่แพ้ใคร มาเที่ยวภูเก็ตในแบบนี้ อัพภาพกันแทบไม่ทัน นั่นไง แล้วถ้าจะให้เป็นคนที่เก๋สุดๆ ก็อย่าลืมทำความดีแบบนี้ หรือจะแบบนี้ เห็นแบบนี้แล้วทำไมยังต้องไปเที่ยวที่อื่นด้วย เที่ยวภูเก็ตของเรานี่แหละ เที่ยวช่วยชาติ แถมยังได้ทำกิจกรรมดีๆอีกต่างหาก เที่ยวภูเก็ตเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร